สวัสดีครับผมดาร์ฟแม็กนัมนะครับแล้วนี่ก็คือเกม Assassin's Creed Liberation HD นะฮะมาต่อ part ที่ 2 กันเลย มาเอาไปเรียน 10%ละ New Orleans อันนี้เล่นแบบ 60 fps นะ ลองลง YouTube ดูอาจจะได้ มี viewpoint ข้างบน แล้วก็ภารกิจตรงนี้ ขึ้นไป viewpoint ก่อน ปีนไม่ได้กำอ่ะ เริ่มภารกิจเลยแล้วกัน
Second time this month.
อันนี้ก็คือพ่อของเขาเนี่ย
Customer relations are strained enough without shipments disappearing.
เป็นคนรวย
Your frustration is understandable, monsieur. In your position,
มัน skip cutscene ไม่ได้อัน เนี้ย
I should demand a full investigation. Please, let me look into it. I will go talk to Monsieur de Saint-Maxent at once.
รอไป
Most grateful, Monsieur Blanc. At least I know I can always rely on you.
เคมาละแป๊บเดียว cutscene เราจะต้องสะกดรอยตามคนที่ชื่อว่าเจอรัลด์คนนี้นั่นเอง อ่ะ แอบ ล็อกเป้าไม่ได้ มันจะหันมาอย่างนี้ทุกภาคเลย ครับ เอาหันกลับไปดิ เออ เว็บเบรนเทลเจอรัลด์อันนี้คือมันระแวงมากเกินไปนะ ร้องอะไรเดี๋ยวมันเห็นหมด แต่ดูภาพมันดีกว่าภาค3นะ มันแบบภาพออกแนวการ์ตูนมากกว่า
My boy, the cargo is stolen from this very ship.
เด็กของฉัน
I have no more means of retrieving it than you do.
พวก สินค้าที่ขนมาที่ ขโมยมา
Oui, monsieur.
เอา
That is indeed troubling.
คนนี้น่าจะชื่อว่ามอนเสีย
Well,
มอนซิโอ
what would you suggest then?
I know this much. The devil have the gall to impersonate my dress and my signature.
Can you imagine?
Can you imagine?
No, monsieur.
นอนมอนซิโอ
Imagination has never been my strong suit.
ไอ part ที่ แล้วเสียง
If it's not too much trouble, may I
ผมมันเบาไปนะ ขอโทษทีเพราะว่า
look at your books?
ผมไป test แค่ตอนเริ่มต้น
My books? I'd interrogate the captain.
แล้วกลางคลิปไม่ได้ test ก็ เลยเสียง
If this crew takes bribes, I'd wager he's no less corruptible.
คลิปมันดังไป Buy the ship guard เราต้องไปยัดเงินให้กับการ์ดพวกนั้นนะฮะ จะทำให้เราทำอะไรได้ก็ไม่รู้ ยัดเงิน 150นี่คือยัดเงินใช่ไหม เนี่ย
I will drink well with this.
ชาม อ๋อ เราต้องไปชามคนข้างใน ทำให้มันหลงรัก อ่ะ
Are you the captain of this ship?
Si.
เฮ้ย เป็นกัปตันใช่ไหม ใช่แล้ว
Capitan Carlos Dominguez, at your service.
กัปตัน คาร์ลอสเนี่ย ตามรับใช้เลย <laughs> นี่
May we speak in private, Capitan?
เฮ้ยคุยกัน ส่วนตัวได้ไหมกัปตัน
Who am I to refuse such a comely creature?
เออ ฉันจะปฏิเสธเลย
Come.
มาเลย อ่ะ เราจะต้องไปที่เคาน์เตอร์ นี่คือ private แล้วเหรอ
Would you be so kind as to tell me what happened with Monsieur de Saint-Maxent's shipment?
เฮ้ย เกิด อะไรขึ้นกับคุณมนเซียว
<laughs>
ทำไมถึงอยาก รู้อ่ะ
Why would you want to know?
ไม่ต้องกังวล
Bah! Don't you worry, my little Angel. The cargo found its way to the intended recipient. Let me pour you a cup.
สุดท้ายมัน ก็ฆ่าทิ้ง
I dare you to tell me this isn't the best Madeira wine that ever graced your heavenly lips.
ผมรู้
If you insist, Capitan.
I do. You will not find a better vintage in all of the New World.
ขโมยละ
I'm intrigued. Truly.
นั่นน่ะไม่ฆ่าก็ขโมยอ่ะ เอ้าไปไหนแล้ววะ เราจะต้องแอบอยู่ ในเรือสักที่เอ้าออกมาแล้ว
They hid the goods in two warehouses.
ถ้าเกิดเราจะเก็บ 100% เราจะต้องไม่ฆ่าใครเลยสักคน อันนี้มันไม่ขึ้นนะเนี่ย ปีนได้ยังเนี่ย ยังปีนไม่ได้เลย ก็ ไปชามกัน อ๋อ มันเป็นดีอย่างนี้นี่เองภาคนี้ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นพวกเรา พอเป็นพวกเรานะ ก็ฆ่าทิ้ง เอื้อ เจ๋ง แล้วก็โดนอาวุธมัน จะลองยิงคนดูนะ เอ้า ยิงไม่ได้ เออช่างเหอะ ไปต่อทำภารกิจต่อไป เราต้องไปค้นของที่โดนโดไป เฮ้ย ตามนี่ไปเลย F to investigate the crew ฮะ กดยังไง แบบ ออกจาก Eagle Vision เอาไม่ได้อีก อ๋อ ต้องจิ้มไปที่ของ แป๊บ ทำไมมันเด้ง F F ไม่ใช่ อ๋อ ชี้ไปตรงเท้า ไม่รู้นี่เอง แล้วก็จะมีพลัง cognition เหมือนกับเกม cognition ที่สามารถย้อนอดีตได้ โอเค ของที่โดอยู่ในนี้ นี่ก็เป็น Restricted Area มีคนอยู่คนหนึ่ง จัดการมันก่อน ไปชามมันก่อนนะ อ้าว ชามไปละ ต้องไม่ฆ่ามันไม่ให้ใครเห็น มา เออ พวกเราต้องระวังขโมยด้วย เอ้า ต้องกดค้างอ่ะ เราก็เห็นว่าไอ้คนเนี้ย น่ามีศพอยู่ เราต้องไปหาของที่เหลือ อันนี้ก็จะตายแบบเอาแท้นะ จมน้ำเนี่ย หาทางขึ้นแบบ หาทางขึ้นไม่ได้ ทำไมมันซวยอย่างนี้เนี่ย ทำไม เราต้องไปหาของที่เหลือ อะไรของมัน เออ เราจะเป็นคนที่ชามหลายคนนะฮะ อ่ะ หนึ่งคนแล้วอีกคนหนึ่ง เอาไม่ได้ ถามได้ทีละคน อ้าว สองคนละ อ๋อ ได้ทีละคน Investigate ตามมาทำไม โอ้ฆ่าไม่ได้ เราจะต้องไปบอกแม็กเซนว่าข่าวดีมันคืออะไร ถ้าเราฆ่าพวกพยานอะไรพวกนี้เราจะลด ไม่ทันลด เอ้ย อ้าว โอเค เรียบร้อย นี่ทำให้ notoriety เพิ่มขึ้นใช่ไหมเนี่ย กลับไปหาแม็กเซนใครก็ไม่รู้ เอาสองคนเลย เออ นั่นแหละ นั่นแม็กเซนอยู่นั่น Interact แม็กเซนใครก็ไม่รู้
I am terribly grateful for your assistance, Mademoiselle de Grandpré. But how did you ever...
มาเดมอส เซเล่ ดีการเพย์ใคร
<clears throat> Never mind. Just please, tell your father to expect a considerable discount for his trouble.
บอกพ่อได้ซะ ว่าให้ expect a considerable อ้าวฉากมาริสวนการ์ดโอเคเราได้ฟูลซิงภารกิจต่อไป Start Mission
You may put your mind at ease, monsieur. The cargo will be delivered on time.
I dare say thanks are owed to Saint Nicolas.
Or perhaps a
ก็อาจจะนะ
guardian angel, monsieur.
Guardian Angel
Ah, Aveline.
อ้าวอเวลีน
I'm sure it is not your old father's company that draws you here. I will leave you both to your private business.
Aveline, the documents you found aboard the Rat Captain's ship. I recognize the name.
ฉันจำชื่อได้นะ
Rafael Joaquin de Ferrer, a known enemy.
ไอ เอกสารที่ไปเจอ บนเรือ มันเป็นใคร ก็ไม่รู้
I don't know what his business is here, but we can be sure it's more than a simple larceny.
เขาทำงานอะไรก็ไม่รู้
How can I help?
ฉันจะช่วยอะไรได้มั่ง
One of Agate's servant contacts tells us that he will attend a
แผน ออฟอาเกต ไอ้สาวใช้คนหนึ่งของอาเกตอะ
social soiree at the governor's mansion this evening.
เขาจะ บอกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แหว มั่ว
I'll have my best dress ready. Or my worst.
นี่ก็คือชุดที่ดีที่สุดแล้ว
<laughs> Fear not, Gerald.
หรือไม่ก็ เป็นชุดที่แย่ที่สุด
I'll uncover his true purpose.
นี่ก็คือเจอรัลด์
In the meantime, may I suggest that you
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นตัวร้าย
familiarize yourself with the governor's mansion? Perhaps discover a discreet way to enter?
Don't worry, Gerald.
เอ้านี่ก็คือเจอ
I will prepare well.
รัลด์เราเป็นติดตามมันติดตามพวกเดียวกัน เพื่ออะไรก็ไม่รู้
One more thing. There is a small house for sale near the governor's mansion. It would be ideal for a dressing chamber.
เร็วๆดิ คือผมไม่ชอบ cutscene ที่มัน skip ไม่ได้
If you wouldn't mind buying it.
อ๋อมันให้เงินเรา นะ
Your wish is my command,
มันซื้อตัวเรา
Monsieur Blanc.
ทุยก็ต้องไปซื้อเสื้ออีกอ๋อไปซื้อร้านเสื้อ
Bonjour, madame.
ฆ่าคนได้ไหมเออนั่นแหละสิ่งที่ต้องการมันบอกว่าเอาเวลินในต้องถือซิลเลียนก็เห็นจะจ่ายอยู่ว่ามันเพิ่งจะฆ่าไปเนี่ย <laughs> หีบสมบัติเอาสักหน่อยมันปีนไม่ได้เนี่ยสงสัยต้องใส่ชุดไอ้เนี่ยชุด assassin ถึงปีนได้ มาทาง นี่ไปทางนี้ เอ้ยสวยแล้ว มีตากาดตามมา ไม่พ้น โอ้โหเราซื้อร้าน อ๋อเหมือนรีโนเวท ในภาค Revelation นี่แล้วพวกนี้ แล้วก็จะเข้าไปเปลี่ยนชุดในนี้ได้เลย เปลี่ยนเป็นชุดข้าทาสบริวาร ชุดนี้ That makes you a slime เอากระโดดได้ละ ชุดนี้มันปีนป่ายได้ใช่ไหมเนี่ย เออได้ละ แล้วก็ไม่มีวิวพอยต์หรือหีบสมบัติให้เก็บอีกกรรม กระโดดไป นี่ก็คือภารกิจ มีกาดเต็มเลย เอ้ยนี่ใช่อาคิลิสไหมเนี่ยไอคนนั้นอะ ดำๆอะ เซลเดอะบัตเลอร์ คนนั้น ต้องไปแอบ เบนเข้าไปในฝูงคน มันไม่ได้ โอ้ยสวยเฮ้ยมันเห็น เอาข้างนี้ ถ้าผมมีปืนนะยิง4ตัวรวดอะ มันเข้าได้มันไม่ใช่เลติกาเลีย เอา ผลักใช่ไหม สวยละเดี๋ยววันหลังจะมาฆ่า <laughs> ฝากไว้ก่อนเถอะ มีอยู่2คนใช่ไหมมีอยู่2คน อุ้ยอุ้ยอุ้ย หนีดิแอบแอบแอบ มีอยู่2คนใช่ไหมมี สวยละมีมา6คน หนีดิถ้าสู้ต่อไปก็ดีเทค มีกองฟางไหม ปลอดภัยละ เราไอ้นั่นอยู่ไหน อ๋อผมไปหาเรื่องฆ่าคน Anonymous ละ โอเค ไปต่อได้ เอ้ยคนเดิมอีกแล้วนี่
Remember, we need these goods delivered to the south entrance just after sunset. Here,
จำได้ไหมเราต้อง เอาของพวกนี้ไปส่งที่
this will grant you access to the kitchen.
ภาคใต้ ประตูข้างใต้ ต้องไปโดกุญแจ แล้วก็เพื่อไปเอาไปเปิดไอ้เนี่ย เปิดบ้าน โอ้โหพี่พวกแกอย่างรวดเร็ว เจ๋ง อ่ะ มาเอาไอ้นี่ โคโลนี่กูด คัดช็อตโคเวอร์เนอร์ เดี๋ยวต้องไปตัดไอ้แผนของมันทิ้ง เราต้องเข้าแมนชั่นด้วยการปลอมตัวเป็นข้าทาสหรือไม่ก็ไอ้นั่นอะไอ้ชุดผู้หญิง เข้าแบบ undetect มันจะเข้ายังไง undetect ก็ต้องปีนเข้าไป ผมชอบฆ่าหมา เพชรอนิมอล ปีนต้นไม้ เออ ขึ้นไป นั่นแหละ ตรงนั้นเอง ตรงนั้น มา เข้าด้วยชุดนี้ โอ้ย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 หนีหนีหนีมีอยู่คนเดียวใช่ไหม ถ้ามีอยู่คนเดียวก็ตายไปซะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา เออ วิธีเดิม ไป Remain undetect ก็คือมันโง่มากเลยนะที่มันมา detect เรา เอ้ย
With the Spanish under our spell, the company man will at last have the power to fulfill our true purpose.
มันไม่ detect เรา สงสัย เป็นชุดข้าทาสบริวาร
And if you provide us the labor, we'll ensure the errors of Santo Domingo are not repeated here.
ซานโต โดมิงโก
I will do all I can to smooth the handover of the colony,
I will do all I can to smooth the hand over the colony.
and your mission will have all the workers it needs, provided you make good on your promise. Labor is in tight supply as it is, and I must remain in power as governor. Were our arrangement ever detected,
Governor.
My, my, Governor.
คนนี้เป็นคู่
I fear the air of conspiracy has gone to your head.
เกย์กันนะครับ <laughs> ดูจากท่าทาง แล้ว
We'll make good on our promise, so long as your end of the bargain is kept.
นี่อันนี้เป็น เกย์คิงนะคนขวา
Everything is under control.
ดู แมนมากเลย
You can count on me.
คนซ้ายอ่ะเป็นคนโดน
Bueno. Then I shall away to indulge in your delightful soirée. Tonight, I drink to the death of the Brotherhood.
Death of the Brotherhood อุ้ย บุกลุก มีผู้บุกลุก เอาหนีไปละ อ้าวเรียกการ์ดมาให้ไหม musket เราจะต้องโด musket มันมา เอาต้องเป็น unarmed ก่อน เออ ผมต้องการ 100% อย่างเดียว จะ reload ทำไม อ๋อ รู้แล้ว เราต้องฆ่าไอ้คนนั้น ไม่ใช่ฆ่าการ์ด แบบแป๊บแป๊บแล้วกดยิงกดอะไรอะ ไม่ยิงละ จะฆ่า governor เออ นั่นแหละ ยิงไม่เป็น ทำไมอะ
Why?
You would sacrifice the good of the colony to a Templar conspiracy, Gouverneur. I should ask you why.
The Order
ทำไมถึงทำอย่างนั้นอะไรก็ไม่รู้
is the future. The Templars will keep our colony French.
The Templars will keep the colony Templar. Why does de Ferrer want workers? Tell me his plans and redeem yourself.
อ่ะบอกฉันมาว่าแผน
I know nothing of his plans.
ของเขาคืออะไร
I was to send him slaves
ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแผนเขาเลยอ่ะงั้นก็แค่
and vagrants,
ส่งเขาเป็น
the ones most likely to rise up against.
ทาส ส่งทาสเขาส่งอะไรก็ ไม่รู้
Against those who would oppose oppression and claim the life that was owed them.
ที่ไปเกี่ยวกับทาส เพราะมัน มีคำว่า slave You're lost Lord. Rest in peace
Rest in peace,
Go ไปเนี่ย
Gouverneur.
Request cat in pace
Le gouverneur est mort! Aux armes! Aux armes!
เฮ้ย governor ตายแล้วอะเฮ้ย เรียกทหารแล้ว Escape the zone and become anonymous hacker เอ้ยกาดโง่นะเนี่ย <laughs> นะโง่จัดพักผมออกมาละ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะกระโดดถีบ กระโดดหนีเลย เออ มันมองเห็น ใช้วิธีสุดคลาสสิก ปีนขึ้นไปบนตึก แล้วก็รีบเฟสลงมา มันยิงอะไรของมัน มันไม่เห็นผมด้วยซ้ำ บินขึ้นไปตรงที่ไม่มีใครเห็น แล้วก็เจ้า อุ้ย อยากจะฆ่าไอ้นั่นสักหน่อย เรียบร้อย ฟูสิง Go to Bayou ต้องไปหาบายู เอาเราชุด Assassin แล้ว เย่ เราไอ้มุมขวาล่างคืออะไร ดึงโปสเตอร์ออกมันก็ดีนะ แต่ปัญหาคือโปสเตอร์มันอยู่ไหนเนี่ย ก็เอาโปสเตอร์มาให้ดึงดิ ไปต่อ นะแล้วเชสล่ะ อยู่นี่มีไออันนี้แหละที่ไม่ใช่ แต่ว่ามีให้เก็บก็เก็บสักหน่อย เตรียมข้าว มา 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 เฮ้ย หาเรื่องเนี่ย จะฆ่าไอ้นั่นกลับไปฆ่าอีกคนนึง เฮ้ย นี่มันฟลอดนะ มันต้องฆ่าพวกนี้ Eliminate all the guard กดทีค้าง เชนคิว อ๋อ มาร์คเมนเอาไว้ได้ อ๋อ เลือกคน กดสเปซ คิว อ๋อ โอเค นี่ โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มีมาร์คเอาไว้เหมือน Splinter Cell Conviction เรียบร้อยหนีออกมาได้ Action Complete กดชิป F2 ดิ ไม่ได้ 1765 หลุยซีน่าบายู อ๋อ บายูคือเมืองหรือว่าคือคน ก็คือฟอนเทียนั่นเอง
My student. The hornet's nest grows. I retreat to safety, the better to observe and strike. I require your assistance. Use your gifts to follow my trail. May the Loa guide you swiftly.
Search for clue for market แบบทำไมไม่ได้ เฮ้ย อะไรอะ ไม่ใช่มายังสเตลล่าหรือเปล่า อ่ะ ไปที่สกันครู จริงๆนี่กะจะจบแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันมีภารกิจต่อก็ทำไป แล้วค่อยจบ นู่นไง ไปลาสครู ไปเอาเบาะแสสุดท้าย แมปเหมือน Left 4 Dead 2 เลย ไอ้ Swamp Fever อะ Swamp Fire กด V ก็วิชั่น แล้วไอ้สิ่งนั้นมันอยู่ไหน นั่นไง นี่มันรอยเท้า นั่น ว่าแล้วต้องปีนต้นไม้ อ่ะ เราต้องไปหาเกต อาเกตคือใครเหอะ อ๋อ นี่ไง โอเคนะงั้น ขอจบ part ที่2เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ